สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจจากสิ่งที่คุณผู้ฟังส่งมาให้เรากันอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะคุยกันต่อถึงนิยายเรื่องพันธะหัวใจมังกรค่ะ โดยจะเน้นไปที่เนื้อหาในช่วงตอนที่หกถึงสิบ
ครับผม
ซึ่งเอ่อบอกได้เลยว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ถ้าจะให้ทวนความเดิมกันนิดหนึ่งนะครับ ก็คือตัวละครเอกของเรามังกรเนี่ยเขาถูกครอบครัวตัดขาดไป ห้า ปีเต็ม แล้วจู่ๆก็กลับมาเจอรับขวัญอีกครั้ง
ผู้หญิงที่เป็นต้นตอของเรื่องทั้งหมดเลย
ใช่ครับ แต่การกลับมาเจอกันครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม เพราะเธอมาพร้อมกับข่าวที่ว่าเขามีลูกชายกับเธอ
แล้วที่สำคัญคือลูกกำลังป่วยหนักมาก ต้องการความช่วยเหลือจากเขาด่วนเลย
ครับ ต้องการไขกระดูกเพื่อรักษาชีวิต
ซึ่งมังกรก็ตัดสินใจช่วยลูกนะคะ แต่คำถามใหญ่ที่มันค้างคาใจเราจากคราวก่อนก็คือ แล้วยังไงต่อล่ะ
นั่นน่ะสิครับ
พอเขาทำหน้าที่พ่อแล้ว ความสัมพันธ์ที่มันพังไปเมื่อ ห้า ปีก่อน มันจะไปทางไหนกันต่อ เอาละค่ะ มาหาคำตอบกันเลยดีกว่า
ครับผม จุดเริ่มต้นของตอนที่ หก นี่ ต้องบอกว่าบรรยากาศมันเอ่อตึงเครียดมาก
อือฮึ
การปลูกถ่ายไขกระดูกมันเสร็จไปแล้ว แต่ทุกคนยังอยู่ในภาวะที่แบบต้องรอดูผล
ลุ้นกันตัวโก่งเลย
ใช่ครับ ซึ่งความเปราะบางตรงนี้แหละครับ ที่มันกลายเป็นเหมือนระเบิดเวลาทางอารมณ์ของตัวละครเลย
เปิดเรื่องมาที่โรงพยาบาลเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ในนิยายจะบรรยายว่ารับขวัญที่รู้สึกซาบซึ้งใจมากๆเนี่ย เผลอโผล่เข้ากอดมังกร
อืม ซึ่งมังกรเองก็ดูจะประหลาดใจนะ
ใช่ค่ะ แต่เขาก็กอดต่อไปแบบไม่รู้ตัว มันเป็นฉากที่เอ่อดูอบอุ่นอย่างน่าประหลาดเหมือนกันนะ
จริงครับ ทั้งทั้งที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก่อนหน้านี้มันมีแต่รอยร้าวเต็มไปหมด
แต่ความอบอุ่นที่ว่านี่มันอยู่ในไม่นานเลยค่ะ
ไม่นานจริง ๆ ครับ พอหมอแจ้งว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี แค่ต้องรอดูอาการของลูกไปอีกพักใหญ่ มังกรที่กำลังจะออกจากโรงพยาบาล กลับทำในสิ่งที่แบบไม่มีใครคาดคิดเลย
เขาทำอะไรล่ะคะ
เขาฉุดรับขวัญเข้าไปในห้องพักของเขา แล้วก็จู่โจมจูบเธอแบบไม่ให้ตั้งตัวเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ คือเพิ่งผ่านสถานการณ์คอขาดบาดตายของลูกมาเลยนะ แล้วสิ่งแรกที่เขาทำคือดึงเธอไปจูบเนี่ยนะ
ครับผม
มันดูขัดแย้งกับภาพผู้ชายเยือกเย็นที่เราเห็นมาก่อนหน้านี้มากเลย เกิดอะไรขึ้นในใจเขาคะเนี่ย
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ เพราะถ้ามองเผินๆ มันอาจจะดูเหมือนแค่เอ่อความต้องการทางกาย
อือฮึ
แต่ถ้าเราวิเคราะห์ลึกลงไปอีกนิด การกระทำของมังกรมันคือความพยายามที่จะเชื่อมต่อ กับอดีตที่มันขาดหายไปของเขา
เชื่อมต่อหมายถึงยังไงคะ
เขาอยากจะจำให้ได้ครับ ว่าในคืนแห่งความผิดพลาดเมื่อ ห้า ปีก่อนน่ะคืนนั้นน่ะเขารู้สึกยังไงกันแน่
อ๋อ
จูบครั้งนี้มันเลยไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่นะ แต่มันคือการพยายามไขปริศนาเก่าที่มันค้างคาใจเขามาตลอด ห้า ปี
เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่การแสดงความรัก แต่เป็นการค้นหาความจริงผ่านสัญชาตญาณ
ถูกต้องครับ
แล้วคำพูดของเขาที่ว่าเล่ามาทั้งหมดว่าหลังจากที่ผมออกจากบ้านหลังนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็คือการยืนยันว่าเขาต้องการปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดจริง
ใช่เลยครับ และเรื่องราวก็เดินหน้าเร็วมาก มังกรจัดการให้รับขวัญย้ายไปอยู่ที่คอนโดของเพื่อนใกล้ๆโรงพยาบาล
ๆ แถมยังให้บัตรเครดิตสำหรับค่าใช้จ่ายของลูกทั้งหมดด้วย
ครับ ดูเผินๆ เหมือนเป็นคนใจกว้างมากเลยนะ
แต่พอไปถึงคอนโดบรรยากาศก็เปลี่ยนไปทันทีเลยค่ะ
พลิกเลยครับ
ฉากที่คอนโดนี่เรียกว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เขาตั้งคำถามถึงแผนของเธอหลังจากที่รู้ว่าเขาไม่ใช่คนตกอับแล้ว
อือหือ
แล้วในจังหวะที่รับขวัญสะดุดล้ม เขาก็คว้าตัวเธอไว้แล้วอุ้มไปที่เตียงเลย
พร้อมกับประโยคที่แบบ บาดลึกมาก
ใช่ค่ะ คืนนั้นผมเมาแต่คืนนี้ไม่ มันเหมือนการประกาศสงครามเลยนะ
ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นอีกนิดนะครับ นี่คือการทวงคืนอำนาจอย่างสมบูรณ์แบบเลย
ทวงคืนอำนาจ
ครับ ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์มาตลอด คือควบคุมอะไรไม่ได้เลย
อ๋อ เข้าใจแล้ว
แต่ตอนนี้ ตอนนี้เขากลับมาเป็นฝ่ายคุมเกมแล้ว
แล้ววิธีที่เขาใช้ทวงคืนอำนาจก็น่าสนใจมากเลยนะคะ คือเขาไม่ได้ใช้เงินหรือสถานะทางสังคมที่เขามีในตอนนี้เลย
ใช่ครับ เขาเลือกใช้สัญชาตญาณดิบที่สุด นั่นคือการแสดงอำนาจทางกาย
เหมือนกับว่าความสำเร็จในชีวิตจริง มันยังรักษาแผลเก่าที่เขารู้สึกไร้อำนาจไม่ได้
ถูกต้องครับ เขายังโหยหาการควบคุมในระดับที่พื้นฐานที่สุด คือการควบคุมสถานการณ์กับคนที่เคยเป็นศูนย์กลางของปัญหา
อืม
การกระทำของเขาในคืนนั้นมันเลยเต็มไปด้วยความโกรธ ความสับสนแล้วก็ความต้องการที่จะเป็นเจ้าของ มันเป็นการปลดปล่อยความอัดอั้นที่เก็บมานานหลายปีอะครับ
แล้วฉากในห้องนอนก็ดุเดือดมาก รับขวัญก็พยายามขัดขืนบอกว่ามันไม่ถูกต้อง
ครับ แต่แล้วมังกรกลับยื่นข้อเสนอที่เหมือนคำขู่ว่า ครั้งเดียวแล้วจะไม่ยุ่งอีก
คำพูดนี้มันไปสะกิดใจรับขวัญยังไงคะ ทำไมเธอถึงชะงักไป
เพราะคำพูดนั้นนะครับ มันไปกระตุ้นให้เธอย้อนคิดถึงชีวิตที่ผ่านมาของตัวเอง
ชีวิตที่ผ่านมา
ครับ ความสัมพันธ์ในนามกับสิงหา พี่ชายฝาแฝดของมังกร ซึ่งเธอเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นเกย์
อ๋อ
ทำให้ชีวิตแต่งงานของเธอเป็นแค่ฉากละคร เธอไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งจริง ๆ เลย ข้อเสนอของมังกร แม้จะมาในรูปแบบที่ก้าวร้าว แต่มันก็เหมือนบังคับให้เธอต้องเผชิญหน้ากับความปรารถนาของตัวเองเป็นครั้งแรก
แต่แล้วเรื่องก็มีจุดเปลี่ยนอีกครั้ง เมื่อมังกรสัมผัสได้ถึงความไร้เดียงสาของเธอ ความแข็งกร้าวของเขาก็หายไป กลายเป็นความอ่อนโยนอย่างไม่น่าเชื่อ
ครับผม
ตรงนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวตนของมังกรคะ
มันบอกแล้วว่าจริง ๆ แล้วความโกรธของเขาเป็นแค่เกราะป้องกันครับ เขาไม่ได้ต่อสู้กับรับขวัญตัวจริง แต่เขากำลังต่อสู้กับภาพจำของผู้หญิงที่เขาคิดว่าทำลายชีวิตเขา
อือหือ
แต่พอเขาได้สัมผัสกับความเปราะบางและความจริงของเธอ เกราะนั้นมันก็พังลง
เพราะเขารู้แล้วว่าเธอเองก็เป็นเหยื่อเหมือนกัน
ใช่ครับ ไม่ต่างจากเขาเลย การต่อสู้มันเลยหมดความหมายไป
และบทสนทนาหลังจากนั้นก็คือจุดคลี่คลายปมทั้งหมดเลย
ใช่ครับ มังกรได้รู้ความจริงว่าสิงหาเป็นเกย์การแต่งงานเป็นเรื่องหลอกลวง และที่สำคัญ เขาคือผู้ชายคนเดียวที่รับขวัญเคยมีความสัมพันธ์ด้วย
ข้อมูลชุดนี้มันเปลี่ยนทุกอย่างในความคิดของมังกรไปโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
เปลี่ยนเลยครับ จากเรื่องของความแค้นส่วนตัว มันกลายเป็นเรื่องของโศกนาฏกรรมที่ทุกคนต่างมีส่วนร่วม
หลังจากคืนนั้น รับขวัญก็ขอกลับไปทำตามแผนเดิม คือพาลูกกลับอเมริกา
แต่มังกรกลับไม่รับปาก บอกแค่ว่า เอ่อ รอลูกดีขึ้นก่อนค่อยมาว่ากัน
ทิ้งให้รับขวัญสับสนกับคำสัญญาที่ว่าครั้งเดียวของเขาไป
ครับผม
ซึ่งหลังจากที่เขาจัดการกับปมในใจเรื่องอดีตได้เปราะหนึ่ง เขาก็หันไปจัดการกับอนาคตทันทีเลย
ตรงนี้น่าสนใจนะครับ ที่เรื่องไม่ได้มีแค่ปมความรักอย่างเดียว แต่มันมีเรื่องธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเข้มข้นด้วย
ใช่ค่ะ เหมือนกับพอเขาได้ปลดล็อกอดีตที่มันวุ่นวาย เขาก็มีพลังงานพอที่จะไปสร้างอนาคต
เขาไปปรึกษาพัดครับ เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่เขานับถือทำให้เราได้รู้ว่าธุรกิจโรงแรมของครอบครัวที่หัวหินกำลังจะล้มเหลว
แล้วพัดก็เสนอไอเดียโปรเจกต์ใหม่ คือการเปลี่ยนโรงแรมให้เป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุระดับ high-end
ซึ่งถ้ามองในเชิงธุรกิจมันก็สมเหตุสมผลนะครับ
แต่ถ้ามองในเชิงสัญลักษณ์ล่ะคะ การที่มังกรจะสร้างศูนย์ดูแล มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ไหม
มีแน่นอนครับ นี่คือส่วนที่ลึกซึ้งมาก คือมังกรถูกขับไล่ออกจากบ้าน ถูกทอดทิ้งให้ดูแลตัวเองมาตลอด
อือฮึ
แต่ตอนนี้เขากำลังจะกลับมาสร้างสถานที่แห่งการดูแล เขาไม่ได้แค่กำลังกอบกู้ธุรกิจ แต่เขากำลังสร้างสัญลักษณ์ของการเป็นผู้ปกป้อง และผู้ให้ในแบบที่เขาไม่เคยได้รับจากครอบครัวตัวเองเลย
เป็นการแก้ไขโครงสร้างครอบครัวที่พังทลายลงในเชิงเปรียบเทียบเลยนะคะ
ใช่ครับ ผ่านการลงมือทำด้วยตัวเอง
เป็นการสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาจริง ๆ และเมื่อมีแผนสำหรับอนาคตแล้ว เขาก็กลับไปเผชิญหน้ากับอดีตชิ้นสุดท้ายที่ยังค้างคาอยู่
นั่นก็คือสิงหา พี่ชายฝาแฝดของเขา
การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายที่โรงพยาบาลนี่สำคัญมากเลย
สำคัญมากครับ มันไม่ใช่การทะเลาะกันอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการขีดเส้นแบ่งอย่างชัดเจน ประโยคที่มังกรพูดว่า ฉันไม่ได้ทำเพื่อนาย แต่ทำเพื่อตัวเอง คือคำประกาศอิสรภาพของเขาอย่างสมบูรณ์เลย
เขาไม่ได้กลับมาในฐานะลูกนอกคอกที่ถูกไล่ออกไปอีกแล้ว แต่กลับมาในฐานะผู้กอบกู้
แต่ทำทุกอย่างในเงื่อนไขของเขาเอง เขาหลุดพ้นจากเงาของครอบครัวและพี่ชายได้อย่างเด็ดขาด
ควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดได้แล้ว
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็พาเราย้อนกลับไปสู่คำถามที่น่าสนใจว่า ในเมื่อเขากำลังจะสร้างอนาคตใหม่ทั้งหมดให้ตัวเองและครอบครัว เขาจะจัดการกับอดีตที่ยังผูกพันอยู่กับรับขวัญและลูกชายยังไง
และนั่นก็คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตอนที่ หกถึงสิบ นะคะ ความจริงในอดีตถูกเปิดเผย ความสัมพันธ์ของมังกรกับรับขวัญก็ยิ่งซับซ้อนแล้วก็ร้อนแรงขึ้น
ครับ
ขณะเดียวกัน มังกรก็มีภารกิจใหม่ในการกอบกู้เกียรติยศและสร้างอนาคตของตระกูลขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเอง
ผมขอทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อนะครับ คือมังกรเคยให้สัญญาไว้ว่า ครั้งเดียว
อืม
แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับรับขวัญ มันดูจะลึกซึ้งและซับซ้อนเกินกว่านั้นไปมากแล้ว
ในเมื่อตอนนี้เขากำลังจะกลับมาทวงคืนทุกอย่างที่เป็นของเขา ทั้งธุรกิจทั้งศักดิ์ศรี
เขาจะยอมปล่อยผู้หญิงที่เป็นแม่ของลูกชายคนเดียวของเขา และเป็นกุญแจดอกสำคัญที่เชื่อมต่อเขากับอดีตที่เคยขาดหายไป ให้หลุดมือไปง่ายๆจริงเหรอ
เป็นคำถามที่น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็สามารถติดตามอ่านฉบับเต็มได้ที่แอปพลิเคชัน เมป นะคะ
ครับผม
และแน่นอนว่าถ้าชอบการพูดคุยเจาะลึกแบบนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe like และ share เพื่อให้คนอื่นๆ ได้มาสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจไปพร้อมกับเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ